สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ทางช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบเนี่ย จะอ่านไพ่สื่อสารกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณ เมื่อคุณมาพบเจอคลิปนี้นับไป เจ็ด วันข้างหน้า มีสัญญาณอะไรที่สิทธิครูบาอาจารย์ guideline ประจำตัวคุณอยากเตือนอยากสื่อสารอยากบอกคุณก่อนที่จะถึง เจ็ด วันข้างหน้ากันบ้างนะครับ โอเค วันนี้ผมมีไพ่สามสำรับให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เมื่อเปิดคลิปนี้มาเนี่ยคุณรู้สึกว่าไพ่สำรับไหนมันดึงดูดคุณที่สุดให้คุณเลือกสำรับนั้น แล้วมาดูกันว่า เจ็ด วันข้างหน้าหลังที่คุณเจอคลิปนี้ มีอะไรที่เป็น guideline ที่บอกคุณได้ มาดูกันครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ หรือไพ่สำรับนี้เนาะ มาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับ ใน เจ็ด วันข้างหน้า หลังที่คุณเจอคลิปนี้ไปเนี่ย มีพลังงานอะไร guideline ประจำตัวคุณอยากบอกอะไรคุณขอสิบใบขออนุญาตนะครับใบแรกนะครับ King of Cup เนาะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกนะครับ King of Cup โอ้ High Priestess นะครับ คนกองนี้นะครับ guideline ประจำตัวคุณเขาบอกว่า เจ็ด วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ คุณต้องตาม sense ความรู้สึกแห่งความสุขของคุณ High Priestess เป็นไพ่ sense นะครับ King of Cup เป็นไพ่ของความสุข ทำตามความรู้สึกความสุขของคุณ keyword แรกนะครับ โอ้โห ผมมองว่าความสุขคืออย่างนี้นะ คนกองนี้ไอ้ sense หรือความรู้สึกของคุณที่คุณอยากจะทำอะไรใน เจ็ด วันข้างหน้านะครับ คนกองนี้จะมีโอกาสได้ทำอะไรที่เติบโตผลิดอกออกผลได้ลงทุนต่อยอดบางอย่างในสิ่งที่คุณจะได้พบเจอใน เจ็ด วันข้างหน้า เพราะว่าไพ่ King of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของความสุขความสบายใจ High Priestess เป็นไพ่ของการที่ได้ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำ ดังนั้น เจ็ด วันข้างหน้าคนกองที่หนึ่งเนาะจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำและส่งผลประโยชน์ที่ดีให้กับตัวเองด้วยนะครับ อืม มาดูต่อ โห The Fool เหมือนคุณทำอะไรแบบเล่นๆนะไม่ได้ตั้งใจหรือรู้สึกว่าทำอะไรแบบเป็นอิสระมากๆเลยนะครับมีความสุขอยากทำอะไรทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกลับเกิดดอกออกผลบางอย่างให้กับตัวเองด้วยไพ่ The Fool มาเลยขึ้นนะครับขออนุญาตเปิดให้ครบสิบใบก่อน โอ้โห Lover พลังงานคนกองนี้สวยมากนะครับเจ็ดวันข้างหน้าเนาะเหมือนแบบเราได้ทำสิ่งใหม่ๆที่เราจะมีความสุขกับมันได้ทดลองไพ่ The Fool เนาะได้ทดลองได้ลงทุนได้เริ่มต้นทำอะไรที่เป็นตัวเองมากๆแล้วมันจะมีความสุขมากเลยเหมือนได้ทดลอง ทดลองสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วอะความสามารถบางอย่างที่ถูกปิดเอาไว้ที่รู้ว่าตัวเองทำได้และมีโอกาสได้เปิดเผยสิ่งนั้นออกมาแล้วมันยิ่งทำให้คุณชายมากๆมีความสุขมากๆกับสิ่งที่ได้ทำในเจ็ดวันข้างหน้าดังนั้น keyword แรกที่พูดไปแล้วคนกองนี้นะครับทำตามสิ่งที่คุณอยากจะทำตามความรู้สึกความสุขของคุณ เจ็ดวันข้างหน้านี้จะเป็นความสุขมากๆที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆแล้วมันจะได้เป็นตัวเองมากๆเลยเห็นไหมสามถ้วยขึ้นจาก King of Cup มีคน support สนับสนุนตัวตนของคุณความมีเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยนะครับ King of Cup เนี่ยคนที่เป็นคนที่มีความสุขหนุ่มเจ้าสำราญสาวเจ้าสำราญคนที่ happy มากๆจะมีคนเห็นเห็นเห็นว่าคุณเป็นมีดีอะไรในตัวเองอ่ะเออสามถ้วยขึ้น King of Cup เนี่ยมีสนับสนุน support ในสิ่งที่คุณเป็นนะครับขอไพ่ High Priestess หน่อย โอ้โห High Priestess ขึ้น The World คุณจะได้เอา เขาเรียกดีผมจะพูดไงให้มันคลิกที่สุด คุณจะได้เอาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วภายในตัวตนของคุณน่ะออกมา ให้คนทุกทุกคนได้เห็นความเป็นคุณมากขึ้น จะมีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นมีสิ่งที่มีสิ่งที่คนนับ นับถือคุณมากขึ้นน่ะเออ High Priestess ขึ้น The World ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นตัวตนของคุณที่อยู่ภายในแล้วคุณได้เอาภายในของคุณออกมาแล้วมันกลับส่งผลดีกับคุณมากๆเลยนะครับจะได้เป็นตัวเองสุดๆอ่ะคนกองนี้เนาะขอไพ่เจ็ดเหรียญหน่อยสิ่งที่คุณทำมันต่อยอดส่งเสริมผลประโยชน์ให้คุณคืออะไรโอ้ไพ่ Tower นะครับ ขออนุญาตเปิดขยายเนาะเจ็ดเหรียญ Tower อยากจะบอกอะไร โหอ่ะ เห็นไหม ไพ่ The Magician มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ sense เนาะทำตามอารมณ์ความรู้สึกสิ่งที่คุณสัมผัสได้สิ่งที่คุณรู้สึกได้ High Priestess กับ Magician คือไพ่ที่ไปกับ sense ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอกเลยว่าให้ทำตามความรู้สึกหรือ sense ที่คุณมีคุณรู้สึกอยากทำอะไรให้รีบทำคนกองที่หนึ่งนะเจ็ดวันข้างหน้ามันจะส่งผลดีและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยเนี่ยไพ่ Tower ออกมามันเป็นไพ่สัญญาของการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับอยากทำอะไรคิด อยากอยู่ดีรู้สึกอยากจะทำอะไรรีบทำเลยนะความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเร็วๆที่อยากจะทำให้รีบทำคนกองที่หนึ่งเตือนนะมันจะดีคุณมากๆขอไพ่ The Fool หน่อย ดูดิอ่ะ The Fool ให้เริ่มต้นบนความเสี่ยง ให้กล้าตัดสินใจบนความไม่แน่นอนเห็นปะแสดงว่ามีโอกาสบางอย่างมีสิ่งที่ดีที่คุณได้เริ่มทำแต่มันมาพร้อมกับความไม่พร้อมหมายความว่าคุณไม่เคยทำคุณทดลองมันมันใหม่กับคุณมากไม่ว่าอะไรนะครับคนกองนี้ให้เริ่มต้นบนสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันแต่มันได้เป็นตัวเองมากๆเลยนะ The Fool ขึ้นหนึ่งดาบเนี่ยคือได้ได้ทดลองทำสิ่งที่อยากทำมากๆเลยและมันได้เริ่มต้นทำบางอย่างที่คุณรู้สึกอยากทำมากๆจริงๆเข้าใจไหมดังนั้นผมบอกเลยว่าคนกองนี้ เจ็ดวันข้างหน้าสนุกมากจริงๆแล้วชีวิตคุณจะได้เป็นตัวเองมากๆเลย Lover ขึ้นเลย โอ้โหอะ Lover กับสี่ไม้เห็นไหมไพ่สวยมากครับสิ่งใหม่ที่คุณทำเนี่ยมันส่งผลดีกับคุณในเรื่องของอ่า เรื่องของการงานสมมติการงานที่อยู่อาศัยก็จะใหม่มากดีมากทุกอย่างมันจะดีหมดนะครับ Lover ขึ้นสี่ไม้หมายความว่าอะไร มีคน support ช่วยเหลือหรือเห็นว่าคุณทำอะไรได้แล้วจับคุณอยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันคุณได้ทดเริ่มต้นทดลองกับสิ่งใหม่ที่คุณจะได้ไปอิสระโดยไม่มีกรอบอะไรมาบังคับคุณว่าคุณต้องทำอะไรอ่ะแล้วคุณก็จะเป็นความสุขกับการกระทำของมันมากๆเลยในสิ่งที่คุณได้ทำเนี่ยแล้วมันจะได้ฉายแววความเป็นตัวเองได้เอาทักษะความสามารถความพิเศษของตัวเองออกมาให้ทุกคนได้เห็นหมดเลยดังนั้นคนกองนี้ บอกเลยว่าเจ็ดวันข้างหน้าเป็นเจ็ดวันแห่งการได้ฉายตัวเองออกมาด้วยทักษะพิเศษบางอย่างที่มีอยู่แล้วในตัวคุณแล้วคนจะรู้จักคุณมากขึ้นว่าคุณเป็นยังไงมีทักษะอะไรมีความพิเศษอะไรในตัวเองคุณเตรียมตัวเลยคนกองนี้ ดังนั้นคุณถ้าเกิดคุณมาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ guideline ประจำตัวคุณจะบอกว่าอะไรที่คุณมีดีในตัวเองเตรียมตัวฉายมันออกมาเตรียมตัวฉายมันออกมาเอาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในตัวเองเนาะเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดอะไรที่มันเป็นเป็นเฉพาะเจาะจงของคุณมากๆว่าคุณรู้สึกแบบนี้เพียงคนเดียวอ่ะแสดงมันออกมาเลยครับเพราะมันเป็นความพิเศษที่คุณจะได้ประโยชน์จากมัน เจ็ดวันข้างหน้านี้รีบเลยนะครับแล้วก็อ่ะขอดูไพ่เพิ่มเติม สามใบเกี่ยวกับคนกองที่หนึ่งในเจ็ดวันข้างหน้าสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม โอเค ไพ่ห้าเหรียญสามเหรียญแปดไม้ ไพ่เซตนี้จะบอกว่า ห้าเหรียญนะครับอะไรที่คุณขาดในตอนที่คุณมาฟังในตอนนี้คุณกังวลหรือขาดอะไรนะมันจะได้รับการประสานการช่วยเหลือและเติบโต ดังนั้นเจ็ดวันข้างหน้าคนกองนี้ดีมากกับพลังงานที่ไพ่ขึ้นมันจะเป็นเจ็ดวันที่คุณได้เติบโตนะครับจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีอยู่ในตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรานะครับแต่จะได้ชายหรือได้รักษาได้ซ่อมแซมบางอย่างมีการช่วยเหลือสนับสนุน support บางอย่างสามเหรียญแล้วมีการเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่องดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนกองที่หนึ่งจะได้รับในเจ็ดวันข้างหน้า guideline ประจำตัวคุณบอกแล้วว่า ทำอะไรที่มันเป็นความสุขทำเล่นๆแต่มันได้ประโยชน์กับมันปล่อยตัวเองไปเลยครับเจ็ดวันข้างหน้าอยากทำอะไรทำมีความสุขอะไรเต็มที่ไปเลย ชายตัวเองมาได้เยอะ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีให้คุณตัวของคุณเองได้สนุกกับชีวิตเจ็ดวันข้างหน้าคนกองนี้และชีวิตจะดีเอง ขออนุญาตเปิดไพ่อื่นเพิ่มเติมนะครับมาดูกัน ไพ่ของการหมุนเวียนนะครับ การได้ท่องเที่ยว ได้ทำอะไรที่อยากทำ ไพ่ของการเติบโตเห็นไหม มันได้ทำอะไรที่เป็นตัวเองและเติบโตด้วย ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ขอหนึ่งใบ โอ้โห คุณดูดิทีมเวิร์คเห็นป่ะมีการสนับสนุน support ดังนั้นมั่นใจมากเลยว่าคนกองนี้ได้ทำอะไรที่เป็นตัวเองมากๆ และจะดีกับคุณได้เติบโตและมีคนสนับสนุนช่วยเหลือด้วย เจ็ดวันข้างหน้านี้เป็นเจ็ดวันที่คุณได้ก้าวกระโดดในชีวิต ในสิ่งที่คุณได้เป็นตัวเองมากๆ ได้ฉายแววความสามารถพิเศษเป็นอย่างที่มีในตัวเองออกมา สุดยอด ยินดีคนกองที่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ หรือไพ่สำรับนี้เนาะเป็นไพ่มาเซลนะครับ มาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่สำรับที่สองกองนี้นะ ตัวของคุณในเจ็ดวันข้างหน้า guideline ประจำตัวคุณเนี่ยเขาอยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับคุณในเจ็ดวันข้างหน้า มาดูกันนะครับมา โทษทีนะ พอละ โอเค มา คนกองที่สองนะครับ ใบแรก คุณได้ไพ่สี่ไม้นะครับ เป็นใบแรก สี่ไม้สิบไม้ โอ้โห เจ็ดวันข้างหน้าคนคนนี้อาจจะมีเรื่องภาระงาน จากสังคมจากจุดที่คุณอยู่ที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะพอสมควรนะ สี่ไม้สิบไม้นี่คือยุ่งพอสมควรเลยเตรียมตัวรับภาระงานบางอย่างที่แบบหนักหน่วงเนาะ มีไพ่สามดาบด้วยนะครับ อืม อาจจะหงุดหงิดหัวใจหน่อยนะในเรื่องภาระงานที่ต้องรับที่ต้องแบกเนาะ มีไพ่หกถ้วยด้วยนะครับ มันจะมาจากเพื่อนคนรู้จัก หรือคนรอบตัวคุณที่นำพาสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบร่วมกันกับเขาเข้ามาให้คุณต้องเหนื่อยหน่อย เนาะเหนื่อยหน่อยช่วยเขาหน่อยอะไรแบบนี้เยอะพอสมควรนะมีไพ่หกถ้วยขึ้นด้วยนะครับ ไพ่เจ็ดถ้วยเนาะโอเค เปิดได้ครบผมจะเล่าให้ฟังนะ ขออนุญาตขยายไพ่สี่ไม้หน่อย โอ้โห เห็นไหม สีไม้ขึ้นเด็กถือไม้เลยเนาะ ผมมองว่าอาจจะมีการได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะครับ ซึ่งไม่ได้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะมาจากกลุ่มคนกลุ่มก้อนหรือสังคมที่คุณอยู่ ที่คุณต้องเข้าไปพัวพันไปช่วยเหลือเขา ไปทำร่วมกันกับเขา หรือบางคนเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่คนอื่นก็ทำอยู่แล้วคุณไปรับช่วงต่อก็ได้นะ ไพ่สีไม้ขึ้นเด็กถือไม้เนี่ยนะครับ โอเค ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นกับไพ่สิบไม้ มันแปลว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆ เนาะ มันถึงเวลาที่ต้องคุณต้องแบกรับภาระหรือต้องต้องเหนื่อยที่จะแบบจัดวางหรือรักษาหรือทำอะไรบางอย่าง ไพ่สิบไม้ขึ้น Wheel of Fortune มันถึงเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบสิ่งนี้นะครับ เจ็ดวันข้างหน้า ขอไพ่สามดาบหน่อย โอ้โห คุณแต่สามดาบขยาย The Sun มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าไอ้ความหงุดหงิดใจ ความไม่ได้อย่างใจของคุณน่ะ The Sun มันเป็นไพ่ของการได้เริ่มต้นบนความหงุดหงิดหัวใจ แสดงว่าไอ้ความหงุดหงิดหัวใจที่เข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ไพ่ The Sun เลยขึ้น ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกเลยว่าให้เตรียมตัวเลยครับว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกกังวลกับมัน เพราะมันใหม่กับคุณมากเนาะ หนึ่งไพ่ The Sun เนี่ยมันได้เริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่ new มากๆเลยกับคุณในการรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันใหม่กับคุณแล้วคุณมีความกังวล แก้ที่ใจคุณนะ แก้ที่ใจคุณนะครับ เพราะว่าไพ่ The Sun คือโอกาสมันดี สิ่งที่โอกาสมันมามันดีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวคุณจะรู้สึกว่ามันยาก เพราะว่าคุณไม่เคยได้รับมันนะครับ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาในเจ็ดวันข้างหน้า แต่คุณจะกังวลกับมัน ไพ่ขึ้นสามดาบเนาะ มีไพ่ห้าไม้กับหกถ้วยเนี่ย บอกเลยว่าโอกาสตรงเนี้ย สิ่งดีๆที่มันเข้ามาหาคุณเนี่ย มันจะทำให้คนรอบตัวเพื่อนร่วมงานหรือคนคนที่เขาไม่ได้เห็นดีในสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย เขาจะมีความขัดแข้งขัดขาคุณนะห้าไม้แล้วเขาบอกว่าอย่าเชื่อใจเพื่อนเยอะ หกถ้วยกับห้าไม้เนี่ยเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคนกลุ่มนี้หรือคนคนนี้ไม่ได้ไม่ได้รักคุณจริงๆหรือไม่ได้สนับสนุนคุณจริงๆแล้วผมมองว่าคนกองนี้ จะเห็นด้วยซ้ำว่าเจ็ดวันข้างหน้าใครคือเพื่อนแท้ใครคือคนที่ไม่ขัดแข้งขัดขาคุณและใครคือคนที่เป็นเพื่อนที่แบบสนับสนุนสิ่งที่คุณได้รับและสิ่งดีๆนั้นที่คุณได้มาใครใครเห็นด้วยกับคุณอะไรแบบนี้คุณจะเห็นชัดมากขึ้น นะครับเนี่ยเห็นไหมไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญขึ้นเจ็ดถ้วยในบรรดา มันจะเป็นบางคนนะไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นหนึ่งเหรียญเนี่ยคุณเคยอธิษฐานขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้คุณได้รับอะไรสิ่งใดเนี่ยคุณจะได้ นะครับไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นเจ็ดถ้วยจากคำอธิษฐานของคุณแต่ว่า Strength มันขึ้นมันแปลว่าการได้มาซึ่งอะไรบางอย่างที่คุณเคยอธิษฐานร้องขอหรือแบบหาช่องทางอะไรบางอย่างเนี่ยมันมาพร้อมบทพิสูจน์บางอย่างไพ่ Strength เนี่ยมันแปลว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยากเหมือนไพ่สามดาบเนี่ยมันหงุดหงิดมามันเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีแต่คุณหงุดหงิดคุณกังวลกับมันจาก Strength คือคุณต้องก้าวข้ามผ่านและจับมันให้อยู่ดังนั้นมันมีอะไรดีๆที่คุณต้องต้องต้องได้รับต้องจัดการแต่ว่ามันจะเหนื่อยมากนะมันต้องแบกต้องรับต้องอาสา ต้องพยายามจัดการต้องเหนื่อยที่จะทำกับมันแต่ตัวคุณกับงานตัวนี้มันจะไม่เข้ากันงานจะใหญ่มากคุณจะตัวเล็กมากแบบนี้ไพ่มันขึ้นแต่แรกแล้วแต่ว่าถ้าคุณทำได้เนี่ย The Sun มันรออยู่แล้วคุณเริ่มต้นตรงนี้คือคุณถูกบังคับให้มันคุณถูกบังคับให้ต้องเจอบทเนี้ยเรื่องนี้เพื่อให้ได้รับได้รับการเริ่มต้นบางอย่างบนความไม่แน่ใจของคุณเอง นะครับดังนั้นมันถูกบังคับแน่ๆแหละให้ต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณควรจะทำในเจ็ดวันข้างหน้าและพอคุณทำแล้วเนี่ยคนรอบตัวบางคนไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำว่าคุณทำแบบนี้ไม่ มันไม่เหมาะกับคุณอะไรแบบนี้มันจะมีคนไม่เห็นด้วยแต่บทสรุปเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยกับหนึ่งเหรียญคุณจะดีใจว่าอย่างน้อยคุณได้เลือกทำสิ่งนี้แล้วมันดีที่คุณจับต้องได้ที่คุณเริ่มทำมันผมไม่รู้คุณจะได้เริ่มทำอะไรแต่คุณได้เริ่มทำแน่ๆแล้วเป็นอะไรที่มันหนักหน่วงคุณเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่หนึ่งคือใหม่มากและใหญ่มากและยากมาก เพราะว่า Strength มันขึ้นมันต้องมันต้องสู้ต้องทำต้องบากบั่นอ่ะเออคนเจอแน่คนกองเนี้ยเจ็ดวันข้างหน้านะครับดังนั้นคนกองที่สองเป็นแบบนี้สำหรับหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ โอเคเรามาดูไพ่ชุดอื่นกันว่าเขาจะบอกอะไรกับคนกองที่สอง แต่พลังงาน The Sun ขึ้นกับสามดาบอะคุณคือมันเป็นการเริ่มต้นบนความไม่แน่ใจความกลัวแต่เป็นโอกาสที่ดีดังนั้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำคุณกลัวอะไรคุณทำนั้นเลยคนกองเนี้ยเพราะโอกาสมันมาเจ็ดวันข้างหน้าทำแล้วดีด้วยกลัวอะไรทำนั้นเลยครับคนกองนี้นะ ใจกลัวอะไรกังวลอะไรทำนั้นเลยนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของ การตรึกตรองความคิดนะครับ การมีสติสมาธิเป็นไพ่ High Priestess เนาะ โอเคไพ่ของการเตรียมพร้อมเห็นไหมมันมีอะไรมาให้คุณแบบต้องเตรียมพร้อมต้องช่วยมันต้องทำมันมันต้องเตรียมตัวแล้วถ้าเกิดคุณมาเจอคลิปนี้ก่อนคุณเตรียมตัวเองไว้เลยมีอะไรที่คุณต้องคิดต้องทำแน่ๆไพ่ใบนี้คือการทรหดอดทนเห็นปะ ไพ่มันขึ้นเหมือนกันนะไพ่คนละสำรับนะครับเขาบอกว่าคุณอดทนเตรียมตัว และตรึกตรอง มันแปลว่าคุณต้องเตรียมตัวเลยว่าเจ็ดวันข้างหน้ามีอะไรที่มันใหญ่มันยากรอคุณอยู่แต่ถ้าคุณจัดการมันได้เริ่มต้นมันได้คุณจะสำเร็จและแข็งแกร่งกับสิ่งที่คุณอยู่ปัจจุบันตรงนั้นดังนั้นคนกองนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าต้องสู้และ ถึงเวลาให้ต้องสู้ถึงเวลาให้ต้องยากแล้วคุณเผชิญมันได้แล้วคุณทำมันได้นะครับคนกองนี้นะโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับหรือเจ้าทานตะวันสำหรับนี้นะครับมาดูกันว่าเมื่อคุณพบเจอคลิปนี้นะไปอีกเจ็ดวันข้างหน้า guideline ประจำตัวคุณก็อยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับคุณบ้างคุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือต้องเจออะไรบ้างมาดูกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปของช่องผมด้วยนะครับมา ขออนุญาตดูนะครับ <coughs> ใบแรกนะครับเจ็ดถ้วยเนาะโอเคมา คนกองนี้เนาะเจ็ดวันข้างหน้าถ้าปัจจุบันที่คุณมาฟังคลิปนี้คุณคิดอยากจะทำอะไร อยากวางแผนอยากลงทุนคิดอยากจะทำอะไรนะมันจะมีช่องทางให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะได้อยากจะมีไม่ว่าคุณอยากมีอยากทำอยากได้อะไรเจ็ดวันข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งที่คุณคิด ซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไรเห็นไหมไพ่สิบถ้วยขึ้น นะครับสิบถ้วยสิบมันขึ้นมันหมายหมายความว่า <coughs> คุณได้ทำบางอย่างที่คุณอยากจะทำและ energy คุณจะมีความสุขมากเลยนะครับ Page of Cups เจ็ดถ้วยสิบถ้วยไพ่ของไพ่ธาตุน้ำหมดเลยมันแปลว่าเจ็ดวันข้างหน้าคนจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำหรือบางคนเนี่ยได้เริ่มทำอะไรบางอย่างได้รับการสนับสนุน support หรือคนส่วนมากเห็นดีเห็นชอบกับสิ่งที่คุณได้ทำนะครับเนี่ย Queen of Cups ขึ้นเนาะมันเป็นหมายความว่าคุณจะเป็นที่รักที่ชอบของคนที่เขาแบบอยู่ใกล้คุณหรือสังคมที่คุณอยู่นะครับเจ็ดถ้วย Page of Cups สิบถ้วย Queen of Cups The Star โอ้โหพลังงานสวยมากๆเนี่ย The Star ขึ้นด้วยนะครับดังนั้นคนกองนี้เจ็ดวันข้างหน้าเป็นเจ็ดวันที่คุณจะมีความสุขมาก ได้รับการประทานพรช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะจะได้รับความสุขความสำเร็จตามนั้นเลย The Star ขึ้นในการให้พรไพ่สวยมากดู The Star ใบนี้ เห็นไหมคุณได้รับการประทานพรโอกาสบางอย่างเข้ามาชื่อเสียงบางอย่างเข้ามาไพ่ดีมากนะครับขอไพ่เจ็ดถ้วยหน่อย โอ้โหแฮไหม High Priestess ขึ้นเจ็ดถ้วยมันแปลว่า <coughs> ตัวของคุณเนาะถ้าคุณอธิษฐานด้วยความเชื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็แล้วแต่คุณมีความศรัทธามากเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าคุณขอพรเรื่องอะไรหรือปรารถนาอะไรนะถ้าคุณมีความศรัทธาเป็นที่ตั้งนะมันจะสำเร็จขอพูดแบบนี้เลยนะครับคนกองนี้นะ ความศรัทธาความเชื่อมั่นสำคัญมากๆมาทำให้สิ่งที่คุณได้ทำในเจ็ดวันข้างหน้าส่งผลดีกับคุณมากๆเลยนะครับขอไพ่ Page of Cups หน่อยว่าโอกาสที่มันเข้ามาได้คุณได้ทำมันมาจากไหน อ่าเห็นไหมมาจาก The Moon มันจะมีโอกาสที่คนกองนี้ได้เข้าไปแก้ปัญหา The Moon นะหรือพบเจอปัญหาบางอย่างหรือได้รู้ปัญหาบางอย่างก่อน ที่คนอื่นจะรู้เหมือนคนจะรับรู้ก่อนรู้เรื่องก่อน นะหรือชอบไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนเจ็ดวันข้างหน้าไพ่ The Moon ขึ้น มาดูไพ่สิบถ้วยกันต่อ อ่ะเห็นไหม Queen of Wands คุณต้องใช้ความอดทน ใช้ความคิด แล้วก็มีการวางแผนบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับคนเยอะๆมีเรื่องเกี่ยวกับคนเยอะๆองค์กรคนเยอะๆที่มันมีปัญหาบางอย่างที่คุณเป็นคนเจอที่คุณเป็นคนรู้แล้วคุณเป็นคนจัดการแบบนี้นะมันมีปัญหาบางอย่างสิ่งที่คุณแบบ ก็ง่ายๆคำอธิษฐานของคุณอ่ะมันจะสำเร็จตามสิ่งที่คุณปรารถนาแต่มันมาจากปัญหาบางอย่างที่คุณพบเจอมันจะมีเหตุทางปัญหาบางอย่างให้คุณพบเจอก่อนและเหตุปัญหาตรงนี้มันส่งผลให้ตัวคุณอ่ะเข้าไปแก้ไขหรือบางคน Queen of Wands ขึ้นกับสิบ สิบ อ่า สิบถ้วยมันแปลว่าคุณจะรู้เรื่องนี้จากคนคนหนึ่งนะครับอ่านได้หลายอย่างมากเลยนะ <coughs> มีไพ่อ่าเห็นไหมสองไม้ขึ้นกับ Queen of Cup มันหมายความว่าใครนะครับไพ่ของการสื่อสาร Queen of Cup การพูดการสื่อสารของคุณจะมีคนรักคนชอบเนาะใครรอคอยการเดินทางเอกสารสัญญาอะไรก็จะสำเร็จเนาะคนกองนี้นะผมมองว่าสวยพอสมควรกับไพ่เจ็ดวันข้างหน้าของคนกองที่สาม The Star ขึ้นกับ Strength เนี่ย ใครอยากพิชิตอะไรจะจะพิชิตสิ่งนั้นได้ Strength มันขึ้น ข้างบนเป็น The Star คุณจะสามารถจับบางอย่างที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้แล้วคุณทำได้เจ็ดวันข้างหน้า ผมไม่รู้คุณอยากจะจับอะไรอยากเป็นอะไรคุณจะได้สิ่งนั้น ใต้สำรับเป็นไพ่หกไม้เห็นปะความสำเร็จการต่อสู้ที่สำเร็จดังนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคุณกองนี้คุณปรารถนาความสำเร็จหรืออยากได้อะไรเจ็ดวันข้างหน้าเป็นเจ็ดวันที่คุณจะได้สมใจคุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เซนส์สัญญาณแห่งความรู้สึก เป็นไพ่ปัญหาบางอย่างที่คุณมีอยู่ในใจไอ้ปมปัญหาบางอย่างที่มีคุณมีติดค้างคาใจบางอย่างมันจะได้รับการแก้ไขด้วย พอไพ่ The Star มันออกมาไพ่ Major ของคุณนะขึ้น Strength Star The Moon นะครับแล้วก็ High Priestess เนาะไพ่พระจันทร์ไพ่น้ำขึ้นเยอะมาก คนกองนี้เจ็ดวันข้างหน้าอารมณ์ มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์สำคัญมากๆซึ่งมันมาแล้วคุณต้องมีความอดทนด้วยเพราะว่าบางครั้งโอกาสที่ดีมันมาพร้อมอาการที่คุณจะต้องแบบ มีความกดดันบางอย่างเกิดขึ้นเพราะไพ่ The Moon มานะครับมีโอกาสดีๆบางอย่างมาให้คุณได้แชร์หรือเป็นตัวเองแต่มันจะมีความกดดันเข้ามาแทรก เพราะว่าไพ่ The Moon กับไพ่ High Priestess เป็นไพ่อารมณ์ของการกดดันบางครั้งคุณไม่สามารถพูดพูดอะไรออกได้หมดหรือเป็นตัวเองได้เต็มที่นะครับคนกองนี้นะเป็นตัวเองไม่ได้เต็มที่แต่เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณ The Star นะครับ The Star คือ Strength เนี่ยเป็นบทพิสูจน์บางอย่างที่คุณจะสำเร็จกับมันด้วยเพราะ Strength เป็นไพ่ของการเป็นความเสี่ยง The Star เป็นสิ่งที่ได้แบบ ได้โดดเด่นดังนั้นมันมาพร้อมกับ ความเสี่ยงที่ทำให้คุณโดดเด่นเข้าใจเนาะนี่คือสิ่งที่ไพ่บอกคุณนะครับกับเจ็ดวันข้างหน้า ถ้าจะพูดอะไรเพิ่มเติมคนกองนี้เดี๋ยวนะ สิบถ้วยขึ้น Queen of Wands เหรอ The Moon ขึ้น Page of Cup โอเคคนกองนี้อยากให้ทำบุญเพิ่มเติมเกี่ยวกับการช่วยเหลือสัตว์สี่เท้า นะครับการไถ่ชีวิตโคกระบือแมวหมาอะไรแบบนี้จะดีนะครับอ่ะมาดูเพิ่มเติมนะ คุณได้ไพ่ของมรดกตกทอดนะครับไพ่สิบถ้วยคือ Queen of Wands เนาะใครรอคอยทรัพย์สมบัติ ที่ดินที่อยู่อาศัย อะไรบางอย่างที่เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่นะมีโอกาสได้ หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ ไพ่ของการเข้าสังคมไพ่สิบถ้วยอยู่ตรงกลางมันมีเรื่องของคนเยอะๆอะไรแบบนี้คุณจะมีโอกาสได้เข้าสังคมไปอยู่ในสังคมอะไรบางอย่างไพ่สิบถ้วยขึ้น Queen of Wands ที่คุณจะต้องไปแก้ไขช่วยเหลือเขาเป็นผู้นำบางอย่างด้วย โอ้โหบรรเจิดอะไพ่ของการก้าวกระโดดการเติบโตอย่างเร่งด่วนนะครับไพ่ The Star มันขึ้นแล้วอะ The Star ก็แปลว่าโด่งดังอะจรวดก็โด่งดังดังนั้นมีทิศทางของการสำเร็จที่โด่งดังมากๆบอกเลยคนกองนี้นะครับเจ็ดวันข้างหน้าดีพอสมควรเนาะเพราะมันสำเร็จ แต่มันต้องใช้ความอดทนความบากบั่นเข้าไปถึงจุดนี้ด้วยนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ